การขาไถผลัดนะครับก็คือ จะคือสตาร์ทนะครับบริเวณด้านซ้ายมือนะครับเนาะ หลังจากนั้นว่าก็ไถมาเรื่อยๆจนถึง บริเวณ
จักรยานขาไถ
ผลัดมือนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับ
อ่าจักรยานขาไถ
นะครับหลังจากนั้นก็จะมี
ต้องใส่อุปกรณ์ safety นะลูก อันนี้คือการแข่งขันจักรยานขาไถนะคะ
นักกีฬาอีกชุดหนึ่งนะครับ ปั่นกลับไปนะครับไถกลับไป
โอ้โทษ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 ลูก
จนเข้าเส้นชัยตรงจุดสตาร์ทครับผม
จักรยานขาไถ อ่ะใส่ safety อ่ะใส่ safety ต้องใส่ safety อ่า safety ใส่รองเท้าแบบหุ้มส้นแบบดีใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะ safe เพื่อเกิด
ขณะนี้นักกีฬากำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับเตรียมความพร้อมนะครับ อุปกรณ์ safety เอาก็จะมีหมวกนะครับมีข้อศอกนะครับแล้วก็มีสนับเข่านะครับ การแข่งขันกีฬานะครับเขาก็คำนึงถึงความปลอดภัยของของน้องๆหนูๆเขานำนะครับเนาะ
เนี่ยใส่ safety นะคะ
ทิศสตาร์ทบริเวณนี้เนาะครับเนาะ แล้วก็ ไม่แรกที่มีเส้นชัยอยู่กับตรงหัวหน้าวุฒิเนาะครับเนาะ
อืม
หลังจากนั้นเพิ่นก็จะปล่อยอีกจุดหนึ่งกลับมา
นะคะให้จะ save
จุดสตาร์ทเนี่ยจะเป็นจุดเส้นชัยอีกจุดหนึ่งนะครับ
save save ทุกส่วนนะคะ save ทุกส่วน รองเท้าก็ต้องหุ้มส้นมิดชิด
นะครับ
สนับเข่า มีสนับเข่า มีสนับศอก แล้วก็มีหมวกกันน็อกนะคะมีหมวกกันน็อก
แมนแมนแมน ออกเต็มที่แล้วอ่ะหนึ่งสอง
เอา
แพ้ทิ้งกันบ่เห็นฝุ่นเลยครับบัดนี้เอาระวังอุบัติเหตุระวังอุบัติเหตุ บันแดงนำแล้วบันแดงนำแล้วนำโด่ง และก็เข้าเส้นชัยแล้วครับผม มาบักทองมาต่อเร็วเร็วเร็ว มาเลยลูกมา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  โอ้ยทิ้งกันบ่เห็นฝุ่นเลยว่าจัง เอาเอาตามสบายเลยลูกเอ้ย <laughs> มีเวลาหมดมือเอาคอยยางเอา เยี่ยม